มีคู่เป็นผี ติดตามอยู่นะ ช่างหนึ่งมีเรื่องเล่าครับ มีเพื่อนของเราคนหนึ่งนะเข้ามาตรวจดวงชะตาช่างหนึ่งก็ตรวจสวดเสร็จเรียบร้อยจริงพื้นฐานดวงเนี่ยยังไม่ได้บอกเขานะแต่จะบอกตอนนี้พื้นฐานดวงเขาก็คือตอนตั้งแต่เขาเกิดอ่ะเขาอ่ะครอบครัวค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการเงินมากการเศรษฐกิจครอบครัวนี้ค่อนข้างจะลำบากเห็นว่าจะต้องได้เดินทางไกลตั้งแต่เด็กเพราะ มีการขัดสนเรื่องเงินจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่อันนี้คือเราไม่ได้คุยตรงจุดนี้ส่วนใหญ่หลักๆเขาอยากจะถามเรื่องคู่ครองเออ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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะคู่ครองปัจจุบันเนี่ยมันมีลักษณะของเออ เขาเรียกว่ามันไม่ลงรอยอ่ะมันยุ่มยิ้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 มกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกก็คือแบบมีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยลงรอยกันอะไรประมาณนั้นแหละก็คือแบบ ก็ประคองกันไปเนาะเออลักษณะนั้นก็ถามว่า เขาจะมีคนอื่นไหมส่วนใหญ่น่าจะเกิดจากจิตปรุงแต่งของเรามากกว่า อืมประมาณคิดไปเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าดูตามจุดจุดนี้มันไม่มีอ่ะเออน่าจะสบายใจในระดับหนึ่งนะเออ อย่าไปคิดมากนะ คือชีวิตที่ผ่านมาส่วนใหญ่เนี่ยที่มีคู่มีผ่านมาเข้าในมาในชีวิตอะมันชีวิตครอบครัวจะไม่สมบูรณ์และไม่ประสบความสำเร็จและไม่มีความราบรื่นนะครับก็ ประมาณนั้นนะพอเสร็จเรียบร้อยก็พอเหมือนกับเอาง่ายๆเป็นเป็นเป็นชีวิตคู่ที่ไม่สามารถมาอยู่ด้วยกันได้แต่อยู่คนละที่แล้วกลับมาชั่วคราวอย่างเงี้ยได้อย่างนั้นชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดอืม พอมีคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันจริงๆก็อยู่ได้ไม่นานมีอันเป็นไปซะอะไรประมาณนั้นเออนั่นแหละก็เป็นตามนั้นก็คือเขาเสียคู่ครองไป นะอยู่ อะไรประมาณนั้นนะเออ เหตุที่มีอุปสรรคในการ เอ่อมีมี ชีวิตครอบครัวไม่สมบูรณ์ก็คือลักษณะของมีเขาเรียกว่ามีวิญญาณตามอยู่ไปเป็นคู่ครองในอดีตชาติอืม เพราะว่าแบบตัวเลขบอกว่าอย่างนั้นนะพอจะจะอยู่พออยู่ใกล้กันปุ๊บจะแบบ มันไม่ลงรอยมันประมาณนั้นแต่พออยู่ไกลๆกันคิดถึงคิดถึงรักกันเออไม่ให้มีความสุขเจ้ากรรมนายเวรไม่ให้มีความสุขอืม ก็เลยบอกว่า บุญเอกรรมนี้มันเกิดจากการ พลาดพลั้งฆ่าคู่ครองตัวเองในอดีตชาติมันเป็นเป็นลักษณะของการฆ่ามันไม่ได้บอกว่าฆ่าแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าเขาจองเขาจะไม่ให้มีความสุขกับชีวิตคู่ว่างั้นเถอะแล้วเขาก็จะตามมาเออ คำถามบอกว่าจะให้ทำยังไงให้กับเขาทำบุญยังไงให้กับเขาก็ถ้าเกิดดวงตกลักษณะนี้ต้องโกนหัวให้เลยนะเอออาการนั้นแหละอืมเขาจะไม่ปล่อย ช่างหนึ่งก็ถามว่าทำได้ เขาตอบแบบไม่คิดเลยบอกว่าทำไม่ได้ แล้วในที่สุดก็มี เสียงแทรกขึ้นมาว่าแค่นี้มึงยังทำให้สองเอ่อต่อจาก อี พี หนึ่งนะเขาบอกว่าเอ่อพอพอถามบอกว่าเอ่อโกนหัวให้ได้ไหมอะไรเงี้ยโกนหัวให้เขาได้ไหมก็คือแบบเหมือนต้องแบบบุญแบบว่าต้องปฏิบัติธรรมค่อนข้างจะเข้มแข็งมากๆนะโกนหัวให้เขา วิญญาณเขาตอบมาทันทีเลยนะสวนมาเลยว่าแค่นี้มึงยังทำให้กูไม่ได้ เออดูสิแต่แปลกจังเลยวิญญาณเนี่ยก็เลยบอกว่า ก็เลยถามว่าอ้าวขนาดนี้เธอก็ยังไม่คิดเลยเออไม่คิดเลยคือคือตอบว่าทำไม่คิดคือทำไม่ได้เออทำไม่ได้เห็นไหมวิญญาณเขาก็ตอบมาทันทีเลยเสียงมันแทรกขึ้นมาบอกแค่นี้มึงก็ทำให้กูไม่ได้เออ นั่นแหละ แล้วเอาไงอ่ะ จากนี้ไปต้องทำบุญไงก็ทำบุญลักษณะของการให้ชีวิตมากกว่าการให้ชีวิตการสร้างชีวิตการทำบุญแบบโรงพยาบาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าการให้ชีวิตอ่ะเออต้องทำบุญลักษณะนั้นแล้วให้กับเขาโดยตรงๆ ถือศีลแปดได้ไหม ไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้ นะเห็นไหมศีลแปดมึงนี่ทำให้กูไม่ได้เลยคือวิญญาณเขาก็ตอบมาแบบนี้อีก เออ ก็ยากหน่อยแหละ อ่ะเห็นว่า อ่าทำบุญใส่บาตรให้ได้เขาก็คือสะดวกน่าจะทำบุญใส่บาตรให้ได้ประมาณนั้นเออ เออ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  แต่ก็ทำให้ตรงๆนะ คือวิญญาณตัวนี้นะเขาเขาแบบเวลาเวลาไอ้เพื่อนของเราคนนี้พูดปุ๊บเนี่ยเขาจะตอบมาทันทีเลยเขาสวนเลยเขาเหมือนเหมือนแบบเขาพูดแบบห้วนๆเป็นผู้ชายเสียงใหญ่ๆหน่อยพูดห้วนๆอ่ะ มึงทำให้กูไม่ได้แค่นี้มึงทำไม่รู้เมื่อก่อนมึงก็เป็นแบบนี้แหละมึงก็เป็นแบบนี้มาตลอดแหละทั้งๆที่วิญญาณตัวนี้ตามสี่ชาติแล้วนะ แต่คนนี้เขาก็เป็นยังนิสัยยังเหมือนเดิม อ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาบอกว่าแฟนคนปัจจุบันของเขาเนี่ยนะก็อยู่ในสถานภาพแบบนี้ก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบทุกวันทุกวันอะไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย และนิสัยอะเป็นแบบเดียวกันกับที่ช่างหนึ่งบอกว่าวิญญาณพูดเลย อาการเดียวกันพูดห้วนๆแบบอะไรประมาณนี้คล้ายๆลักษณะมันองค์ลักษณะเหมือนเหมือนมึงกูเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นผัวเมียนั่นแหละเป็นลักษณะนั้นอะแต่ว่าไม่ได้ว่าหาว่ามึงกูไหมแต่ว่ามันเป็นลักษณะ เป็นเป็นแฟนแบบนั้นอะเป็นสามีภรรยาแบบนั้นอะเออ คำปุ๊บเอ้ย พูดปุ๊บตอบปั๊บตอบก็ประมาณอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยคือแบบมันก็แปลกนะมันตรงกับไอ้ กับ ชีวิตที่เขาปัจจุบันเนี้ยมันเป็นแบบนั้นก็งั้นไง นะตอนนี้คือเขาก็รู้แล้ว ว่าเออมึงทำบุญให้กูได้อย่างอย่างเดียวกูก็ได้เออก็ทำไป วันไหนวันนั้นนั่นแหละประมาณนั้นแหละคือคือวิญญาณตัวนี้เขาก็ยังรักของคนนี้อยู่ถ้าไม่รักเขาก็ไม่ตาม เป็นลักษณะนั้นน่ะแต่รักแบบ รักแบบจนเป็นเจ้ากรรมนายเวรอ่ะเออ ก็รอรอรับบุญจากเขาก็แล้วกันนะถ้ามีโอกาสใหญ่ๆเนี้ยเขาก็จะไปทำบุญใหญ่แล้วก็อุทิศให้ตรงๆแล้วกันขอเป็นแค่เป็นทั้งหนึ่งเขาขอเป็นแค่เป็นสะพานบุญนะดวงจิตวิญญาณรับบุญกันแล้วกันนะคนเป็นก็รับบุญคนตายก็รับบุญรับบุญร่วมกันกันเลย สรุปนะเพื่อนของเราก็รับปากรับคำว่าจะสร้างบุญสร้างกุศลให้แบบให้เขาตรงๆไปเรื่อยๆๆนะจนกว่าเขา นั่นแหละก็อนุโมทนาบุญนะพออนุโมทนาบุญเสร็จเขาก็จะปรับภพภูมิของเขาเองพอได้บุญมากขึ้นไปเรื่อยๆว่างั้นเถอะลักษณะนั้นก็ถ้าพูดถึงตามเรื่องอ่าถามเรื่องการงานการงานช่วงนี้ก็ไม่แนะนำให้เกี่ยวกับการลงทุนใหม่เพิ่มเพราะว่าดวงค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สิ่งที่ทำอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมีงานเสริมเข้ามาสามารถกระทำได้นะ เออนั่นแหละก็ จากนี้ไปก็คือรอรับบุญกันนะเราก็เป็นแค่สะพานบุญนะอืมประมาณนั้นแหละสะพานบุญก็คือบอกถ้าเห็นกรรมเห็นอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ ก็ก็บอกก็กล่าวอะไรเงี้ยลองทำถ้าเกิดทำแล้วก็แบบมันก็ขยับดีขึ้นเรื่อยๆตามบุญนั่นน่ะเออ เออคือเป็นลักษณะที่แบบ บุญน่ะมันมันทำได้หลายอย่างนะบางคนก็ถนัดแบบแบบนี้ก็คือแบบเออชอบแบบนี้ก็คือแบบนี้ไม่ถนัดแบบนั้นมันก็มีติดภารกิจหรือว่าติดอะไรหลายๆอย่างอย่างนี้เขาทำบุญใส่บาตรได้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระอย่างนี้ได้มันก็เป็นกุศลนะครับแล้วก็มันจะมี up level ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแบบ ถือศีลแปดหลักเออปกตินั่นคือศีลห้าอยู่แล้วใช่ไหมถือศีลแปดถือศีลแปดทุกวันพระหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็กรวดน้ำให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็หรือว่าเข้าไปห้องนุ่งขาวห่มขาวอะไรเงี้ยแล้วก็สุดเข้าไปอีกก็คือการโกนหัวเลยครับปลงนะปลงปลงผมเลยอะไรเงี้ยก็คือมันสุดๆไอ้จริงอะเคสนี้แนะนำให้ไปแบบ โกนหัวดีกว่าเพราะว่า มันจะได้ ได้ได้ได้แบบแบบตรงแล้วก็เร็วมากขึ้นกว่าเก่าแต่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ ตามสะดวกเพราะเวลาบอกบอกไปปุ๊บบอกว่าทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้นี่ทำไม่ได้จนจน เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคู่ครองอดีตชาติเขาแบบแบบมันเอาภาษาใต้เขาว่าวิบเนาะเออนั่นแหละคือ เออนะ ก็ต่อรองกันดูก็คุยคุยเราก็เป็นเป็นเป็นแค่เป็นสื่อกลางอะไรอย่างเงี้ยประมาณแค่นั้นเองนะก็คุยกันได้ประมาณนี้ก็รอรับบุญกันนะคนเป็นก็รับบุญคนตายก็รับบุญก็ ทุกอย่างเป็นกุศลนะอืม ก็รายได้ทั้งหมดนะถ้าเกิดใครมาจะดูดวงกับหมอหนึ่งนะครับแล้วก็ก็สร้างพระใหญ่พระเจดีย์วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับขออนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านครับ เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำบุญครับผมสาธุบ๊ายบายครับ